โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็จะมาตอบคำถาม คนที่มาเม้นใต้คลิปนะครับว่าหินตรงกลางหาจากไหนนะครับ ก็บอกตรงนี้เลยว่ามันยังไม่เข้ามานะครับ <laughs> อันนี้คือเซิร์ฟนอกนะครับ ก็ปืนคู่นะครับ กระทิงนะครับ ติด meta แน่นอนนะครับ ก็เซตเป็นเฟส3แล้วนะของเขานะครับ เฟส2นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มีเซตนินจาเนาะ มีเซตนักเวทนะครับ แล้วก็เซตนักฆ่านะครับ เห็นไหม ไม่มีใส่นะครับ ก็คือตรงกลางเขายังไม่มานะครับ คือล่าไว้แบบนั้นอะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอัพมาเมื่อไหร่นะครับ เห็นไหม ก็ระดับ top เขาก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ มาให้หาแล้วนะ นี่ไงกิจกรรมเฟสนะครับ ซื้อกล่องซื้อรูนหูมาเพียบ เซิร์ฟไทยน่าจะอีกยาวไกลนะครับ ยาวนานเนาะ นี่นะครับ เซตนักเวทนะ อันนี้มันเฟส3นี่ ก็ผมมีชิ้นหนึ่งเนาะ นี่ เซตชนเผ่านะครับ อันนี้1เซตนะครับที่เป็น meta เนาะ อันนี้อีก1เซตนะครับ เซตนักเวทนะครับ ผมเรียกมันเซตนักเวทนะครับ อันนี้เห็นมีคนใช้อยู่นะ เซตนี้แล้วก็เซตนักบวชนะครับ นี่นะครับ เซตนักฆ่านะครับ ความสามารถในการล่องหนนะครับ ตั้งแต่ turn แรกเนาะ ไม่ต้องกดอะไรสักอย่างนะ ค่อนข้างเก่งนะ อันนี้ก็เป็นเฟส1แล้วนะครับ ก็เซตแนะนำมีประมาณ 2-3 เซตนะครับ สำหรับเฟสต่อไปเนาะ ที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ได้ข่าวว่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ โอเครับของ ก็ สกิลค่อนข้างเยอะนะ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ พัดเข้ามาแล้วนะ สวยมาก ก็ยังไม่เห็นคนใช้กันนะครับ แสดงว่า น่าจะไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าน่าจะเข้า นานอยู่นะ ระบบความลื่นนี่มันอะไร ลื่นมากครับ ลื่น โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ คลิปต่อไปนะครับ ผมตั้งใจไว้ว่าอาจจะรีวิวอาวุธทั้งหมดในเกมนะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ